กระบะตอนเดียว Toyota Hilux Vigo เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 cc นะครับ คันนี้เอาเป็นแบบคลิปเปิดตัวไปก่อนนะครับ คลิปสั้นๆ เดี๋ยวคลิปเต็มเพื่อนๆรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวโอตอนเดียวทำให้นะ คันนี้เอาแบบสายลุย เอาแบบเครื่องยนต์ดีเซล เอาไปใช้งานนะครับ วิ่งงานกันนะครับ ท่านใดอยากได้รถแสนกว่าบาท ต้องคันนี้เลยครับ FC สวยหล่อนี่ด้านท้ายยังหล่อเลยเห็นไหมครับ อยากได้ทักทายมานะครับ รถสวยอยู่ไม่นานทุกครั้งเลย ต้องขออภัยท่านที่รอด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ทำคลิปลงก็เพราะว่า ผม มีเพื่อนสมาชิกมาตัดสดไปเลยนะครับ ท่านใดอยากได้ก็รีบนิดนึงนะครับ รีบทักทายกันเข้ามานะครับ ช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้คลิปนี้มีทั้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์นี้ก็ได้ 064-914-4594 ครับ เดี๋ยวมีแอดมินคอยตอบคำถามนะครับ แล้วเรายังมีรถอื่นอีกเยอะแยะเลยนะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวเอาไปใช้งานวิ่งงานกันนะครับ มีให้เลือก ซื้อเลือกหากันนะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวมือสองที่ร้านโอ๋ตอนเดียวนะครับ แนะนำคันนี้นะ หล่อจริงนะเพื่อนๆนะหล่อจริงๆ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันอีกที นี่ครับ ส่วนทรงเขาดูดีมากนะครับ ทรงเขา หล่อๆเลยนะครับ นี่อยู่ในร่มแล้วสวยเมื่อกี้แดดจัดนะครับ ภาพเลยไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะ ทักทายโอ๋ตอนเดียวเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเพื่อนๆที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่เคยซื้อรถกับโอ๋ตอนเดียวก็ถามได้นะครับ ทักกันเข้ามาในไลน์ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนี้แล้วแหละนะครับ ทักกันเข้ามาสอบถามได้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันเลยนะครับ โอ๋ตอนเดียวยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามจนจบคลิปครับผม